ตอนที่หลวงพ่อฝึกนะ ก่อนเจอหลวงปู่ดูลนะ หลวงพ่อก็ไปอ่าน คำสอนครูบาอาจารย์ทั้งหลายบางทีท่านก็สอนเรื่องกาย หลวงพ่อก็เข้าสมาธิไปดูกาย กำหนดดูผม ผมก็หายไป เห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะหนังศีรษะก็ลอกหายไป เห็นหัวกะโหลก ดูหัวกะโหลกหัวขาดไปเลย ดูตัวนี้เนื้อหนังหายไปหมดเหลือกระดูกดูกระดูกระเบิดเปรี้ยงเลย แล้วจิตมันก็ส่งตัวขึ้นมา ไม่ไม่ร่างกายหายไปแล้วเหลือแต่จิต ไปต่อไม่เป็น แล้วจิตมันไม่ชอบดูกายมันรู้สึกตื้น รู้สึกไม่สนุกที่จริง ท่านที่ท่านชอบดูกายท่านว่าดูกายสนุกนะ แต่เราพอดูกายแล้วจิตมันไม่ชอบอ่ะ จริตนิสัยมันไม่ชอบ ไปเจอหลวงปู่ดูล เข้าไปกราบท่านบอกหลวงปู่ครับผมอยากปฏิบัติ หลวงปู่ท่านพิจารณาอยู่พักใหญ่นะ ท่านก็สอนหลวงพ่อให้ดูจิตเอาเลย พ่อก็มาดู เวลาที่เราดูจิตนะเราเห็นทีแรกเห็นสองอัน อันแรกเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิต อีกอันหนึ่งเห็นกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นกับจิต เวลากระทบอารมณ์แล้วจิตมีความสุขเนี่ย ถ้าเราดูไม่ทันตรงนี้นะ ราคะมันจะเกิด ถ้ากระทบอารมณ์แล้วมีความทุกข์เกิดขึ้นมีทุกขเวทนา หรือโทมนัสเวทนาทางใจเกิดขึ้น โทสะมันจะเกิด กิเลสมันแทรกตัวตามเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมา ถ้าอารมณ์มันเบาบางเฉยๆมักจะหลงง่ายโมหะมันจะแทรก ที่หลวงพ่อดูจิตดูใจแล้วทีแรกดูจิตสุขทุกข์เฉยๆดูได้ละเอียดขึ้นก็เห็น เวลาสุขราคะก็แทรก เวลาทุกข์โทสะก็แทรกเวลา เฉยๆก็โมหะชอบแทรก เพราะฉะนั้นเวลาที่หลวงพ่อดูจิตนะมันจะคล่อม ระหว่างเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานกับจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่จะดูไปเรื่อยๆๆสุดท้ายเราก็เห็นนะเวทนาไม่ใช่จิต สังขารความปรุงดีปรุงชั่วก็ไม่ใช่จิต เห็นเวทนาเป็นอนัตตา เราสั่งไม่ได้ เราสั่งได้ไหมให้จิตมีความสุข สั่งได้ไหมว่าห้ามจิตทุกข์ สั่งไม่ได้ เนี่ยตามรู้ไปเรื่อยแล้วก็เข้าใจเฮ้ย เวทนานอกจากว่ามันไม่เที่ยงแล้วนะสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยๆก็ไม่เที่ยง เรายังสั่งไม่ได้เรายังเลือกไม่ได้นี่คืออนัตตา แล้วตรงกุศลอกุศลทั้งหลาย กุศลเที่ยงไหม ไม่เที่ยง อย่างศรัทธาบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี วิริยะบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีสติบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี ปัญญาบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี อกุศลก็สั่งไม่ได้ห้ามโลภได้ไหม ห้ามโกรธได้ไหมห้ามหลงได้ไหมห้ามไม่ได้นะ อย่าตั้งใจจะไปเดินห้างเล่น จะไปเดินเล่นๆไม่ซื้ออะไร ขาดสตินิดเดียวซื้อของมาเยอะแยะเลย ใจมันโลภมันห้ามไม่ได้ แล้วมันไม่รู้ทันก็เลยถูกความโลภครอบงำไปซื้ออะไรเยอะแยะจนเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเลย เออาก็รูดบัตร เนี่ยพอเฝ้าสังเกตจิตใจตัวเองเรื่อยๆก็เห็น สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายแหล่เนี่ย ล้วนแต่ไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยง สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วเนี่ย บังคับไม่ได้สั่งไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจ นี่คืออนัตตา สั่งไม่ให้โลภมันก็จะโลภสั่งไม่ให้โกรธมันก็จะโกรธ อย่างผู้หญิงบางคนนะทะเลาะกับสามีตั้งใจชาตินี้ไม่เอาละไม่คบกับมันละ เขามาอ้อนประเดี๋ยวเดียวอ้าวยอมอีกละ กลับไปคืนดีนะ เพราะใจมันสั่งไม่ได้จริง เนี่ยพอเราภาวนาเรื่อยๆนะปัญญามันเกิด แล้วก็จะเห็นว่าเวทนามันก็ไม่เที่ยงเวทนาก็เป็นอนัตตา สังขารความปรุงดีชั่วก็ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ภาวนาเรื่อยๆต่อไปก็เข้าไปเห็นว่าจิตเองก็ไม่เที่ยง จิตก็เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะ ถ้าใครสอนเราว่าจิตมีดวงเดียวให้รู้เลยว่าเขายังเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่พระอริยะหรอก ถ้าคิดว่าจิตมีดวงเดียวเนี่ย แล้วจิตเกิดดับทั้งวันทั้งคืน จิตพระอรหันต์เกิดดับไหมเกิดดับ เดี๋ยวก็เกิดที่ตาเดี๋ยวก็เกิดที่หูเดี๋ยวเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ เพียงแต่จิตพระอรหันต์ไม่เสพอารมณ์เท่านั้นเอง ต่างกันตรงนี้แหละ ไม่ใช่คิดไม่เป็นนะคิดเก่งนะ ให้คิดแบบไม่มีอคติด้วยซ้ำไป งั้นไปทำเอานะ อย่างถ้าเราดูกายเรื่อยๆเราก็เห็น ร่างกายเราทำไมต้องหายใจออกต้องหายใจเข้า หายใจออกก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้าหายใจเข้าเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออก ร่างกายเราทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะนั่งนานมันก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์ มันเปลี่ยนอิริยาบถเพราะว่ามันถูกความทุกข์บีบคั้น มันเปลี่ยนหายใจเข้าหายใจออกเพราะมันถูกความทุกข์บีบคั้น เนี่ยค่อยๆดูเรื่อยๆนะโอ้ร่างกายนี้มีแต่ทุกข์นะ แล้วดูไปเรื่อยๆเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ เป็นที่ประชุมของธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ตั้งอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุสเปซ อากาศธาตุไม่ใช่ Air นะ ไม่ใช่ Air ไม่ใช่อากาศอย่างนี้ ไม่ใช่ลม แต่คือช่องว่างที่เรียกอากาศธาตุ ถ้าไม่มีช่องว่างไอ้ตัวนี้ตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่มีที่ตั้ง งั้น พอเราภาวนาดูกายเรื่อยๆเราเห็นว่าร่างกายเป็นแค่วัตถุ หายใจเข้าหายใจออกไหมมีลมไหลเข้าลมหายไหลหายใจออก ดื่มน้ำเข้าไปปัสสาวะออกเนี่ยธาตุมันไหลเข้าไหลออก กินอาหารเข้าไปก็ขับถ่ายออก ร่างกายนี่เหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งมีอินพุตใส่เข้าไปมีเอาต์พุตออกมา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา กินแล้วไม่ถ่ายได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวอะไรเขาเรียกอะไรปีเสียรู้จักไหม ปีเสียกินอย่างเดียวถ่ายไม่เป็น มันจะตายในเวลาอันสั้นเลยตัวเนี้ย เพราะธาตุมันไม่หมุนเวียน อย่าไปเชื่อนะไอ้ตัวประหลาดเนี่ย มันผิดธรรมชาติ นี่เรามีสติอยู่กับร่างกายเลยรู้เลยร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอด ร่างกายเป็นเพียงธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ถ้าเราดูเวทนาทางกายทางใจเราก็จะเห็น เวทนาทั้งหลายไม่เที่ยง เวทนาทั้งหลายเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ถ้าดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลเราก็เห็นนะกุศลอกุศลไม่เที่ยง กุศลอกุศลบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจ เนี่ยภาวนาเรื่อยๆนะแล้วมาถึงตัวจิต จิตเองก็ไม่เที่ยง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวก็ เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตหลง เดี๋ยวเป็นจิตรู้เดี๋ยวเป็นจิตเพ่ง เดี๋ยวเป็นจิตที่เป็นกุศลเดี๋ยวเป็นจิตอกุศลเดี๋ยวเป็นจิตสุขเดี๋ยวเป็นจิตทุกข์ เดี๋ยวเป็นจิตที่ไปเกิดทางตาไปดูรูปไปดูรูป เดี๋ยวเป็นจิตที่ไปเกิดทางหูไปฟังเสียง เดี๋ยวเป็นจิตที่เกิดทางจมูกไปดมกลิ่นเดี๋ยวจิตที่เกิดที่ลิ้นไปรู้รส เดี๋ยวจิตเกิดทางผิวกายเนี่ยก็สัมผัสความรู้สึกทางกาย เดี๋ยวจิตไปเกิดทางใจไปรู้ ธรรมารมณ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจิตเองเกิดดับตลอดเวลานะ ถ้าเราเห็นจิตเที่ยงแล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เรียกสัสสตทิฏฐิ สัสสตทิฏฐิได้คิดว่ามีตัวหนึ่งเที่ยงคงที่ถาวร ไปฝึกเรื่อยๆนะแล้วเราจะรู้เลยว่า สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ร่างกายที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับกลายเป็นร่างกายหายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับ ร่างกายยืนเกิดแล้วดับร่างกายนั่งร่างกายนอนร่างกายเดินเกิดแล้วก็ดับ ความสุขความทุกข์ในร่างกายเกิดแล้วก็ดับ ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยทางจิตใจเกิดแล้วก็ดับ กุศลอกุศลทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับ จิตทั้งหลายที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับ ถึงจุดหนึ่งจิตมันสรุปรวบยอดได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดา ถ้าเห็นตรงนี้ นี่คือภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นโสดาบันเดินตามอย่างที่บอกนี่แหละ ฝึกไป เดี๋ยววันหนึ่งเราก็รู้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ดับทั้งสิ้นแสดงว่าอะไร แสดงว่าไม่มีตัวตนถาวรใดๆเลย ไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราตัวเราเนี่ย เป็นความหมายรู้ผิดเป็นความคิดผิดเป็นความเชื่อผิดผิดเท่านั้นเอง ถ้าเรามาเจริญสติปัฏฐานเราก็จะรู้เลยว่าตัวเราไม่มี มีแต่ของที่เกิดแล้วดับนะ นี่คือเส้นทางเดินที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินนะ เดินอยู่ในรูในทางของการเจริญสติปัฏฐานนี่แหละ เป็นของวิเศษที่สุดเลย ในทางโลกหลวงพ่อก็เรียนมาเยอะนะทางโลก วิชาทางโลกอ่ะมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก อย่างเห็นว่าคนเรียนหมอ เรียนไปทำงานไปเดี๋ยวเดียวต้องอบรมใหม่ละ วิชาการมันเปลี่ยนอีกแล้ว เนี่ยวิชาทางโลกมันไม่หยุดนิ่งนะไปเรื่อยๆๆไม่จบไม่สิ้นอ่ะ เรียนฟิสิกส์ไปควอนตัมไปอะไรนั่นละ ไปเรื่อยๆไม่จบ แต่วิชาสติปัฏฐานมีที่จบนะ โลกไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีที่จบ แต่ธรรมมีจุดที่จบ อ่ะวันนี้เทศให้ฟังตอนนี้ยากไปเปล่าก็ไม่รู้ พวกคนเก่งๆมานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นแถวเลย ก็เลยเทศยาก ตอนหลังต้องอัญเชิญไปนั่งท้ายห้องบ้าง จะได้เทศง่ายขึ้น